สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ จะมาปลูก สะระแหน่นะคะ อันนี้ วันนี้มี เอฟ ซี ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ มาจากอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ก็ได้เอาต้น หรือว่ากิ่งชำของ สะระแหน่มาให้บ้านไร่วังพยอมนะคะ ได้ปลูกปักชำนะคะ เพราะของบ้านไร่วังพยอมนี้ก็ เพลี้ยลงนะคะ เมื่อครั้งที่แล้ว ก็สูญพันธุ์ไปเลยนะคะ ก็วันนี้เขาก็เอามาให้สองอย่างนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น เขาเรียกสะเดามันทวายนะคะ เอามาให้สามกิ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปักชำแล้วก็จะมาบอก ประโยชน์ของ สะระแหน่กันนะคะ สะระแหน่ มีชื่อเรียกกันตามท้องถิ่นหลายชื่อนะคะ จะเรียกหอมด่วนหอม หอมเดือนเขาก็เรียกกันนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมจะปักไว้ก่อนนะคะ รอเวลา เมื่อเขา ติดรากดีก็จะย้ายไปปลูก ลงที่อื่นนะคะ ตอนนี้ก็เขามีน้อยด้วยก็จะชำๆไว้ก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าจะติดหรือไม่ติดนะคะ เพราะช่วงนี้ก็ มีสาร กำจัดแมลงจากไร่ข้างเคียงนะคะ สารเคมีสารพัดอย่างทั้งสารกำจัดวัชพืช สารกำจัดแมลงนะคะ ก็จะลอยมาตามลมอยู่เรื่อยๆนะคะ บ้านไร่วังพยอมอยู่ก็ต้อง ใส่แมสอยู่ตลอดเวลานะคะ นอกจากจะเข้าไปในบ้านนะคะก็ อันนี้เราตัดใบออกมั่งก็ได้นะคะ หรือจะลูดทิ้งเลยก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่ลูดเราปล่อยไว้งี้เดี๋ยวเขาก็เหลืองร่วงไปเองนะคะ ก็ไม่ต้องไปกังวล เป็นไม้ที่ปักชำง่ายนะคะสำหรับสะระแหน่ เมื่อก่อนนี้บ้านไร่วังพยอมก็ยังปักขาย ปลูกขายอยู่นะคะ ช่วงนี้อากาศดีอากาศเย็น ก็ย้อนกลับมาคุยกันถึงเรื่องสรรพคุณของ สะระแหน่กันต่อนะคะ สะระแหน่นี้มี วิตามินสูงนะคะ อุดมไปด้วยวิตามิน ต่างๆนะคะ เช่น เบต้าแคโรทีน วิตามินซี วิตามินดี วิตามิน บี สอง บี สาม วิตามินซีนะคะ แล้วก็ ธาตุแคลเซียม ฟอสฟอรัสนะคะ อันนี้เอากิ่งยาวเลย แล้วก็ยังมีธาตุเหล็ก ผสมด้วยนะคะ ช่วยบำรุงผิวพรรณ ให้ชุ่มชื่น เราจะใช้ใบของเขานี้นะคะ เอามาปั่นหรือบดก็ได้นะคะ สมัยนี้ก็จะเรียกว่า ปั่นนะคะ ผสมน้ำเล็กน้อย แล้วก็เอามาทาผิวนะคะ จะทำให้ผิวของเรานี้มีความชุ่มชื้นนะคะ ช่วยกำจัด สารอนุมูลอิสระด้วยนะคะ บางที่จะมีการว่าต่อต้านสารอนุมูลอิสระ แต่อันนี้เป็นการกำจัดเลยนะคะ ก็ ทุกพืชทุกพันธุ์ก็จะมี สรรพคุณในตัวตนของพืชนั้นๆนะคะ เราจะใช้เราก็ต้องดู ว่าเขามีสรรพคุณทางด้านไหน แล้วก็มีโทษ อย่างไรนะคะ เป็นยาดับพิษร้อนถอนพิษ ไข้นะคะ เป็นยาเย็น เป็นพืชที่ บำรุงแล้วก็รักษาดวงตานะคะ เป็นที่เรียกว่าดีมากๆเลย เมื่อก่อนนี้บ้านไร่วังพยอมนี่ชอบมากเลย กินใส่ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยนะคะ ใครจะว่าใส่แต่ได้ลาบยำนะคะ ใส่ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยนะคะ ไม่เชื่อเพื่อนๆลองดูนะคะ ที่บอกว่าอร่อยเพราะว่าบ้านไร่วังพยอมนี้ไปกินอยู่ที่ ร้าน อาหารที่ตลาดท่าโพในเมืองในตัวเมืองจังหวัดลพบุรีนะคะ เรียกว่าอร่อยมากๆ ดีมากๆเลยแหละ เขายังสามารถที่จะลด รอยคล้ำใต้ดวงตานะคะช่วงนี้ยูทูบเบอร์หลายๆท่านนะคะนอนดึกตื่นดึกนะคะ ตาจะดำเลยนะคะขอบตาดำเลยรวมทั้งบ้านไร่วังพยอมด้วยนะคะนอนก็ดึกตื่นก็ดึกนะคะแถมกลางวันก็ไม่ได้พักนะคะเพราะว่าต้องทำงาน ในสวนในไร่ก็แล้วแต่ว่าจะมีงานอะไร <coughs> เราสามารถที่ เราจะปั่น ผสมน้ำเล็กน้อยแล้วก็ใส่น้ำผึ้งนะคะเอามาทาหรือว่าเรียกว่ามาประคบดีกว่านะคะ รอบดวงตานะคะหรือจะเอาห่อ ผ้าขาวบางก็ได้นะคะผ้านิ่มๆแล้วก็เอามาปิด ไว้รอบดวงตานะคะ ก็จะทำให้ ขอบ ตาของเรานี้ไม่ดำคล้ำเหมือนหมีแพนด้านะคะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับ อีกอย่างหนึ่งของ สะระแหน่ พืชสมุนไพรใกล้ตัวอยู่ในครัวเรือนและอยู่ในสวนผักของเรานะคะ ก็ยังมีสรรพคุณ อีกหลายๆด้านนะคะ เดี๋ยวจะบอกอีกสักอย่างหนึ่งที่ ที่ว่าคือใช้อยู่นะคะ อันนี้ก็คือจากประสบการณ์ของตัวเองมากกว่าที่จะ มาบอกว่าเพราะว่าตำราบอกมานะคะ อันนี้ถ้าไม่ได้ประสบด้วยตัวเองก็ไม่กล้าจะมาพูดเท่าไหร่ เพราะว่ากลัวผิดพลาดไปเขาก็จะ มา นู่นนี่นั่นกับบ้านไร่วังพยอมได้นะคะ ก็จะบอกว่า ถ้าปวดหัวเครียดเป็นไมเกรน เอา ต้นใบสะระแหน่นะคะแบบนี้นะคะเอาแต่ใบ ปั่นผสมน้ำเล็กน้อยนะคะแล้วก็ปั่นกรอง ผสมน้ำผึ้งนิดหน่อยนะคะแล้วก็ดื่ม จะแก้อาการ เครียด ปวดหัวไมเกรนได้นะคะแล้วก็จะทำให้เรานี่มีความ ชุ่มชื่นกระชุ่มกระชวยขึ้นมานะคะคือเรียกว่า ร่างกายเราปรับสภาพให้ชุ่มชุ่ม ชุ่มชื่นกระฉับกระเฉงขึ้นมาได้ในทันทีทันใดนะคะ อันนี้ก็จากประสบการณ์ของบ้านไร่วังพยอมเองนะคะ ไม่ใช่ จากตำราที่ เขาบอกมานะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ปักชำสะระแหน่กับสรรพคุณของ สะระแหน่นะคะ อ๋อลืมบอกไปนิดนึงนะคะว่า ปวดหัวเป็นไมเกรนใช้ ปั่น ใบของเขานี้นะคะ ก็ กินเช้า กินเย็นวันละสองครั้งนะคะ ก่อนอาหาร วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ